สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พี่ยามอยู่กับอัศวินปาน
สวัสดีครับผมอัศวินปานนะครับ
จากบริษัทไซมาเคมี ซึ่งหลายๆคนที่ติดตามเพจพี่ยามนะก็จะเห็นว่าพี่ยามเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ของไซมาเคมีอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า จากที่ใช้มาเนี่ยผลิตภัณฑ์เขาค่อนข้างจะมีคุณภาพดี ราคาจับต้องได้เลยสโลแกนเขาก็คือเกษตรไซมาเพิ่มคุณค่าผลผลิต
ครับ
แต่ตอนนี้เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะ
เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงโลโก้ใหม่นะครับวันนี้ก็เลยมาโปรโมทเป็นอัศวินปานนะครับก็คือเดิมทีจะเป็นโลโก้เด็กผลผลิตจากทางเกษตรนะครับซึ่งเกษตรกรจะจำไม่ค่อยได้ว่าโลโก้เนี้ยจะเรียกว่าอะไรเราก็เลยจะมีการเปลี่ยนโลโก้ใหม่เป็นโลโก้รูปอัศวินนะครับมีอัศวินแล้วก็มีสายฟ้าอยู่ที่อกนะครับเรียกว่าอัศวินไซมาต่อไปก็จะโปรโมทว่าบริษัทไซมาตาอัศวินไซมาแต่ว่าวันนี้มาโดยอัศวินปานนะครับ
ครับ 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 แต่ว่าสโลแกนหรือว่าปรัชญาในการทำธุรกิจก็อย่างเหมือนเดิมคือเกษตรไซมาเพิ่มคุณค่าผลผลิตในราคาที่จับต้องได้แล้วก็สินค้าที่มีคุณภาพ
ยังเหมือนเดิมครับ ยังเป็นสินค้าดีมีคุณภาพเหมือนเดิมครับ
ครับเหมือนอย่างวันนี้ชุดที่เราเอามาให้เพื่อนชาวสวนได้รู้จักเนี่ยมันชื่อชุดอะไรนะ
วันนี้เรามาแนะนำชุด Headshot นะครับ
ทำไมถึงเรียกชื่อชุด Headshot ครับ
ชุด Headshot ก็อันนี้เป็นเหมือนหมัดน็อกที่เราจะมากำจัดเชื้อรา
อย่างนั้นก็เหมาะกับภาคตะวันออกเลยตอนนี้นะครับเราตัดลูกทุเรียนไปแล้วแล้วก็เตรียมการฟื้นต้น
ครับ
ที่ผ่านมาครับปัญหาที่เราเจอคือต้นมันโทรมเพราะว่าเราไว้ลูกแล้วพอเราตัดลูกเนี่ย เราใส่ปุ๋ยกำลังจะทำใบใหม่ปรากฏว่าฝนตกทุกวันเลย ช่วงนี้นะไปสวนไหนนะก็เจอการเข้าทำลายของเชื้อราซึ่งราที่เจอในสวนเนี่ย
ครับ
มันมีหลายตัวมากเลยครับ ตัวแรกหลักๆที่เจอก็คือไฟทอปธอร่ารากเน่าโคนเน่า
ครับ
ตัวที่2ที่เจอนะไอ้ปลายกิ่งแห้งอ่ะตัวฟิวซาเรียม
ครับ ครับ
ตัวที่3ยิ่งฝนตกเยอะๆนะเจอพวกใบติดเจอพวกแอนแทรคโนส
ใช่ครับ
ไอ้ตัวนี้เอาอะไรอยู่บ้างเนี่ย
ตัวนี้เอาอยู่ทุกตัวเลยนะครับ
เอาเลย
ชุด Headshot เนี่ยเป็นชุดที่ เราทำมาเพื่อสวนทุเรียนโดยเฉพาะตัวนี้กำจัดได้ทุกโรคตั้งแต่ราชั้นต่ำไปจนถึงราชั้นสูงตัวนี้ได้ตั้งแต่ใบติดแอนแทรคโนสใบไหม้ใบจุดราสนิมนะครับพวกพิเทียมฟูซาเรียมไฟทอปเทอร่าแล้วก็ราสีชมพูดังนั้นชุดนี้จะกำจัดโรคได้ทุกตัวตัดวงจรโรคได้ทุกอย่างนะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้พ่นแล้วครอบคลุมได้ยาวนานครับผม
ครับ บางคนบอกว่าอุ้ยกล่องเดียวมันควบคุมจักรวาลเหรอไม่ใช่ครับก็คือยาครอบคลุมจักรวาลไม่มีครับมันจะต้องมีชื่อสารที่ออกแบบออกฤทธิ์มาเฉพาะอันนั้นเลยอย่างของไซมาที่บอกว่าชุด Headshot เนี่ยมีสารหมด4กลุ่มเดี๋ยวพี่ยามกับอัศวินปานจะเล่าให้ฟังนะครับตัวแรกเลยเหมือนว่าแต่ละตัว
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนาวิกนะครับ
นาวิกก็เป็นโพพามะขายไฮโดรคลอไรด์บวกกับเมทาลักซิลเป็นกลุ่ม28บวกกับกลุ่ม C
2ตัวแล้วแล้วก็ 2กลุ่มนะครับ
ครับ แล้วก็ไซคลอสนะครับกลุ่ม40บวกกับ11ไดเมโทมอฟบวกกับไพโรโคสโตบินอีกตัวนึงที่เอามาแนะนำให้ชาวสวนต้องใช้ด้วยคือสาร
จับใบสารปรับสาร
จับใบ ปรับ pH
เสริมประสิทธิภาพ
นะครับมันก็จะทำให้เวลาที่เราใส่ไปในน้ำช่วยในการปรับ pH เพื่อจะทำให้พวกยาลาที่เราใส่ไปมีประสิทธิภาพนะครับ
ครับ
เนี่ยในการใช้งานนะครับ มันไม่มีสารที่แบบว่าขวดเดียวแล้วใช้ได้ทุกอย่าง มันจะต้องใช้แบบนี้รวมกันนะครับทีนี้ของไซมาชุดเนี้ยที่บอกว่ามีหมด4ตัวเดี๋ยวเราคุยถึงตัวนาวิกกันก่อนเป็นกลุ่ม 28+4 นาวิกก็เป็นโพพามขายโดโคไลกับเมทาเล็กซิลโพพามขายโดโคไลตะวันออกกับใต้ตอนนี้เป็นตัวหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการคุมรากเน่าโคนเน่า
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวเฮดช็อตเนี่ยนะครับมันเป็นตัวที่บอกว่าเราต้องใช้รวมกันทั้ง3ตัวเลย
ทั้ง 3ตัวก็จะช่วยทำให้
คือ ทั้งต้นเลย
ควบคุมทุกโรคนะทั้งทางดินและทางต้นทางกิ่งได้หมดเลยตัวนี้เป็นยาเย็นนะครับจริงๆก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่หลังเก็บเกี่ยวฟื้นต้นนะครับไปจนถึงตั้งแต่ทำใบอ่อนไปจนถึง
ครับ ครับ
ดอกบานตัวนี้สามารถฉีดผ่าดอกได้เลยแต่ว่าวันนี้ที่เรามาโปรโมทอ่ะเราสามารถฉีดต่อเนื่องได้ถึง3รอบแล้วค่อยสลับไปกลุ่มอื่นนะครับ
อ๋อเหรอ ครับ แต่จริงๆตัวมันเองก็อย่างที่พยายามบอกครับว่ามันเป็นยาผสมนะผสมกันมา2กลุ่มแล้ว
2กลุ่มครับ
อันนี้ก็คือโพพามขายไฮโดรคลอไรด์กับเมทาเล็กซิลเก่งในเรื่องของรากมาเลยอย่างต้นนี้ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยอันเนี้ยมาดูต้นเนี่ยบอกวิทำไมมันเป็นอย่างนี้อาการใบมันเหลืองๆเงี้ย
อันนี้มีปัญหาที่รากมีปัญหาที่รากเราก็ต้องจัดการที่บริเวณที่รากเราอยู่นะก็คือพื้นดิน
รากไม่ดี ครับ
ซึ่งหลังจากที่เราดูแลต้นมานานเนี่ยบางทีก็จะมีการสะสมของเชื้อจากบนใบกิ่งที่ ร่วงลงมายังพื้นดินซึ่งพื้นดินเนี่ยเป็นแหล่งเพาะเชื้อตัวไฟทอปเทอร่าได้
ครับ
ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดรากเน่าโคนเน่าพอรากเราเสียอาการใบก็จะออก
ก็จะมีชาวสวนถามเสมอพี่ยามมียาตัวไหนใช้ในการฉีด ทางดินได้มันเป็นอย่างนี้ครับ เวลาที่เพื่อนชาวสวนถามพี่ยามมาเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้นะดินเขาเละมากเลยทั้งน้ำท่วมขังทั้ง มีปัญหาเรื่องของฝนตกลงมาเขาก็ถามว่าพี่ยามมีตัวไหนที่ฉีดทางดินได้กลุ่มที่ทางดินอ่ะพี่ยามจะแนะนำว่าหนึ่ง เขาจะดูว่าฉีดแล้วเนี่ยมันค้างอยู่ในดินเนี่ยได้นานหรือเปล่า กับอันที่สอง มันสามารถจะเคลื่อนที่ไปในอนุภาคของดินนั้นหรือเปล่าเพราะว่าสปอร์เชื้อรามันอยู่กระจายทั่วดินเราจะต้องฉีดลงไปเพื่อจะให้มันตกค้างในดินได้นานแล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปกำจัดพวกสปอร์ได้ในกลุ่มเนี้ยนะครับปัจจุบันเนี้ยเท่าที่ดูนะก็โพพามคาไฮโดรคลอไรด์เป็นตัวหนึ่งนะครับเมทาเล็กซิลเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ทางดินได้
ครับ
อันนี้ก็คือใช้ในช่วงการฟื้นต้นการล้างระบบ ทีนี้ถ้าเกิดในดินเนี่ยเวลาใช้มันต้องใช้ไงครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ผสมน้ำถ้าเป็นถัง1,000 ลิตรนะครับก็ใส่ได้เลย1กิโลนะครับ
1 กิโลต่อมั้ง
หรือจริงๆก็คืออัตรา200กรัมต่อน้ำ200ลิตรครับผมแล้วก็ฉีดพ่นบริเวณพื้นดินทั่วทั้งแปลงได้เลยนะครับแต่ว่าแนะนำให้รดน้ำในแปลงก่อนเพื่อให้ดินมีความชื้นถ้าดินมีความชื้นมันก็จะทำให้ยาเราอะเคลื่อนที่ไปได้ดีกว่า
ครับ ใช่ ใช่ ห่างกันกี่รอบดี ปีหนึ่งถ้าสมมุติโหเจอเนี่ยเดี๋ยวฝนก็มาแล้วเดี๋ยวเราคาดเลยเดี๋ยวไฟท็อปมาแน่นอนอะไรเงี้ย
ถ้าให้แนะนำนะครับจริงอ่ะอยากจะให้ใช้ปีละ4ครั้งถ้าเรายิ่งกำจัดเชื้อรา ที่สะสมทั้งทางใบทางกิ่งและลำต้นและทางดินอ่ะเรายิ่งกำจัดบ่อยเราก็จะลดเชื้อโรคที่อยู่ในแปลงที่เป็นตัวสะสมแต่ถ้าแบบอย่างน้อยสุดเลยผมก็ขอแบบสัก2ครั้งนะครับ
ครับ
ก็จะช่วยได้ดีกว่าครับ
สองครั้งนี่ช่วงตัดลูกไปแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็อีกช่วงไหนอีกหนึ่งครั้งหรือว่าต่อกันไปเลย
อ๋อก็ควรจะเว้นครับ
เว้นใช่ป่ะ
ใช่
ครับ
ก็คือ2ครั้งก็คือครึ่งปีครั้งหนึ่งจริงๆก็คือถ้าเราจะฉีดพ่นทางดินหรือการล้างสารพวกนี้นะครับสามารถฉีดได้ไม่ว่าทุเรียนเราจะอยู่ช่วงไหนไม่ว่าจะเป็นช่วงทำใบอ่อนเป็นช่วงดอก
ครึ่งปีครั้งหนึ่ง ครับ ครับ
เป็นดอกบานหรือว่าจะเป็นช่วงลูกเล็กไปยันผลผลิตเนี่ยเราสามารถฉีดได้หมดเลยสามารถฉีดได้ทุกช่วงอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราอยากจะให้ต้นทุเรียนของเราอ่ะปลอดภัยมากแค่ไหนปลอดโรคมากแค่ไหนยิ่งเราฉีดบ่อยต้นทุเรียนเราก็จะสะอาดมากขึ้น
ครับ ครับ อันนี้จุดนี้ดีนะที่อัศวินปานบอกคือว่าพวกกลุ่มที่เป็นทางดินอันนี้มันเป็น WP ครับมันเป็นผงเวลาเราเอามาผสมน้ำมันจะผสมน้ำได้หมดเลย
ใช่ครับ
แล้วความเป็น toxic หรือเป็นพิษต่อตัวใบตัวอะไรอ่ะมันไม่มี
ไม่มีครับ
เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถจะใช้ได้ตลอด
ใช่ครับ
ยิ่งถ้าเกิดว่าเจอการเข้าทำลายของไฟท็อปสามารถจะใช้ได้
ครับ
ครับเพราะว่าโพพามไฮโดรคลอไรด์กับเบทาแอคซิลเนี่ยอาจจะเก่งในพวกกลุ่มราชั้นต่ำพวกไฟท็อปพวกพิเทียมพวกนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นพวกราชั้นสูงเนี่ยตัวนี้ก็พอจะจัดการได้บ้าง
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกฟิวซาเรียมพวกที่เป็นราอยู่ข้างบนน่ะมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้ใช้คู่กันไปเลยไซคอสเนี่ยเป็นกลุ่มค่อนข้างจะใหม่เมื่อก่อนเราก็มีกลุ่ม3คือเฮกไซด์แล้วกลุ่ม11คือไซโตบินแต่อันเนี้ยเขาพัฒนาขึ้นมาก็คือเป็นกลุ่ม40ไดเมโทมอฟบวกกับกลุ่ม11ไพโลโคโตบินตัวเนี้ยจุดเด่นมันคือตอนนี้เราเจอพวกฟิวซาเรียมแต่ค่อนข้างเยอะหรือพวกใบติดพวกแอนแทรคโนสยิ่งสภาพอากาศฝนตกติดๆเนี่ยโอกาสจะเจอราเนี้ยเยอะมากเลยตัวนี้
ไซคอร์สครับ
ครอบคลุมในกลุ่มนั้นหมดเลย
ใช่ครับแล้วก็ที่เราจัดชุดนี้มาเพื่อให้ง่ายต่อชาวสวนทุเรียนทุกท่านนะครับบางทีสิ่งที่เรารู้อาจจะรู้ไม่หมดบางทีเราเห็นแล้วเราอาจจะเวลาเราไปอธิบายอาการเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันในหนังสือที่ร้านเขารู้เนาะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
วันนี้เราเลยจัดชุดมาซึ่งชุดเนี้ยสามารถครอบคลุมโรคได้ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นราชั้นต่ำหรือชั้นสูงอย่างที่
ครับ พี่ยามว่า
พี่ยามว่า
ครับอันนี้ครับประเด็นนี้นะคือเวลาที่พี่ยามไปสำรวจแปลงเนี่ยบางทีเนี่ยเขาบอกว่าของเขาอะเป็นแค่จุดสนิมพอเราไปดูอะกิ่งมันแห้งมันเจอฟิวซาเรียมด้วย
ใช่ บางทีดูแล้วมองไปเห็นอาการที่เยอะแต่ลืมมองอาการอื่นๆที่น้อย
ใช่
กลายเป็นว่าฉีดแค่บางตัวแต่บางตัวไม่หายมันก็จะยิ่งทำให้เกิดการระบาดภายในแปลง
ใช่ ครับ
ดังนั้นถ้าวันนี้ฉีดชุดเฮดช็อตชุดเดียวสามารถควบคุมได้ทั้งหมดเลย
คราวนี้เมื่อกี้เราพูดถึงนาวิกซึ่งใช้ในการฉีดพ่นทางดินถ้าอันนี้เราจะฉีดพ่นทางใบอัตราเท่าไหร่เหมือนกัน
เหมือนกันเลยครับอันนี้สามารถฉีดพ่นทางใบได้เช่นกันก็ใช้อัตราเดียวกันเลยนะครับ200กรัมต่อน้ำ200ลิตรหรือถังพันลิตรก็คือใส่ทั้งหมดเลย1กิโล
ครับ ครับ ถ้าเป็นตัวไซคอสทางใบเวลาเราฉีดพ่นยังไงครับ
ก็ จริงๆสามารถพ่นได้ทั้งในทรงพุ่มนอกทรงพุ่มใต้ท้องกิ่งลำต้นตัวนี้พ่นได้หมดเลยนะครับ
ครับอัตราการใช้ครับ
200 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรครับ
อ๋อเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ
ดังนั้นชุดนี้จะใช้ง่ายซื้อยกชุดไปนะครับไม่ต้องคิดอะไรเลยชุดนี้ต่อน้ำ1,000
ครับ
ลิตรหรือแบ่งได้น้ำ200
ครับ
ลิตร5ถังครับผม
ครับ
แล้วก็อย่าลืมใส่สารเสริมประสิทธิภาพตัวนี้เข้าไปด้วย
สารเสริมประสิทธิภาพเนี่ยแก้ปัญหาของเกษตรกรที่พยายามไปเจอบางคนเอาน้ำบาดาลมาลดเลยนะบางคนไปเอาน้ำที่อยู่ในสระซึ่งมันมาจากแถบที่เป็นภูเขาหินปูนนะน้ำเป็นด่างแล้วพอเข้าไปฉีดเนี่ยโหพวกสารฮอร์โมนพวกยาลาเนี่ยมันเสื่อมได้ง่ายๆเลยนะเพราะ pH ไม่ได้เพราะนั้นนะครับเวลาที่จะผสมพวกนี้นะครับพยายามแนะนำว่า1มีตัววัด pH ก็ดีเนาะอันที่2ก็คือไอ้พวกนี้จำเป็นต้องใช้สารลดแรงตึงผิวปรับสภาพน้ำอัปเกรดต่อไปนี้จะขายเป็นชุดเลยใช่ไหมหาซื้อได้ไหนมั่งเป็นชุดเนี่ย
ก็ร้านค้าที่รับสินค้าจากไซมาเคมีอันนี้ซื้อเป็นชุดเราจัดมาเป็นชุดเกษตรกรสามารถใช้ง่ายแต่ถามว่าตัวเดี่ยวยังมีไหมก็ยังมีจำหน่ายเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าวันนี้เราจัดมาเป็นชุด
ครับ ครับ
อยากจะบอกว่าถ้าซื้อเป็นชุดถูกกว่า
ครับ
อย่าง ที่พี่ยามน่าจะเคยรู้อยู่แล้วว่า
ครับ
ตัวไซคอสเนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณ850 บาท
เป็น 150 บาทใช่
ตัวนาวิก็จะอยู่ที่400 บาท
ครับ
ซึ่งตัวนี้รวมกันก็ 1,250 บาทแล้วแต่ว่าวันนี้เราจัดชุดมาเราขายทั่วประเทศนะครับชุดละ 1,100 บาทซึ่งแถมตัวนี้เข้าไปด้วยแล้วยังราคาถูกกว่า
ก็วันนี้ขอบคุณอัศวินปานนะครับมาคุยกันนะครับให้พี่น้องเกษตรกรได้ นำเอาไปปรับใช้ตามความเหมาะสมเพราะว่า สภาพอากาศที่ฝนตกตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตะวันออกหรือทางใต้นะครับ จะเจอกับการเข้าทำลายของเชื้อรา เราเตรียมตัวป้องกันนะครับแล้วก็การป้องกันเนี่ยอย่างที่บอกครับในมุมของชาวสวนเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะมองจุดใหญ่แต่ลืมมองจุดเล็ก เราไปมองเห็นกิ่งแห้งแต่ลืมมองเฮ้ยมันมีไฟท็อปด้วยเรามองเห็นจุดสนิมแต่ลืมมองเฮ้ยมีฟิวซาเรียมด้วยเพราะนั้นเพื่อความปลอดภัยคือ จัดครบเลย
ใช่ครับ
นะครับผมขอบคุณมากครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ